วันนี้เวลา 10:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวมจำนวน 4 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวมจำนวน 4,371 คนในการนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในโอกาสที่บัณฑิตจะได้ออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานข้าพเจ้าใคร่จะกล่าวถึงคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งซึ่งเกื้อกูลให้แต่ละคนบรรลุถึงความสำเร็จอย่างสูงได้ คุณธรรมดังกล่าวนั้นคือวินัยอันเป็นเครื่องกำกับความประพฤติของบุคคล วินัยอาจแบ่งได้เป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งคือวินัยในตนเองหมายถึงระเบียบแบบแผนที่ตนเองตั้งขึ้นเพื่อกำกับความประพฤติของตนให้ดีให้ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งคือวินัยในหมู่คณะหมายถึงระเบียบแบบแผนที่ส่วนรวมเป็นต้นว่าหน่วยงานองค์กรสังคมหรือชาติบ้านเมืองตั้งขึ้นเพื่อให้ทุกคนที่อยู่ร่วมกันมีแนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่สอดคล้องต้องกันไม่เบียดเบียนกัน วินัยทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญยิ่งเพราะทำให้บุคคลสามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่การงานได้อย่างเป็นระเบียบมีหลักเกณฑ์มีแนวทางอันเหมาะสมที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วถูกต้องและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ด้วยความผาสุกสงบจึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นฝึกฝนอบรมตนให้เป็นผู้มีวินัย จากนั้นประธานองคมนตรีชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในโอกาสที่สภามหาวิทยาลัยถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์ศิลปะการออกแบบและการจัดการวัฒนธรรมประจำปีการศึกษา 2563 โดยจัดแสดงพระกรณียกิจด้านแฟชั่นและการออกแบบผ้าไทยลายพระราชทานต่างๆและนิทรรศการโคมไฟเสราสารซึ่งเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่ด้วยการต่อยอดเป็นเฟอร์นิเจอร์และของประดับตกแต่ง